คลิปนี้นะคะสำหรับสาวๆที่เพิ่งไปเจาะหูมาแล้วมีความกังวล หรือสาวๆที่กำลังวางแผนจะไปเจาะหูเร็วๆนี้ ฟังทางนี้เลยค่ะ หมอมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการเจาะหูมาฝากทุกๆคนค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งค่ะ สถานที่เจาะหูควรจะได้มาตรฐานสะอาด แล้วก็มีวัสดุที่สำหรับเจาะหูโดยเฉพาะค่ะ เคล็ดลับที่สอง งดถอดต่างหูคู่ที่เจาะอย่างน้อยหนึ่งเดือนเลยนะคะ เคล็ดลับที่สาม ทำความสะอาดแผลเจาะหูใหม่ โดยใช้น้ำเกลือล้างแผลชุบก้านสำลี เช็ดรอบๆแผลวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จากนั้นซับแผลให้แห้งเสมอ อย่าลืมล้างและฟอกมือให้สะอาดก่อนล้างแผลด้วยนะคะ เคล็ดลับที่สี่ ไม่เอามือไปสัมผัสหรือหมุนก้านต่างหูบ่อยๆ เนื่องจากจะทำให้เกิดการระคายเคือง แผลหายช้า และยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ห้า ระมัดระวังการถูกดึงเกี่ยวรั้ง หรือการนอนกดทับแรงๆ เนื่องจากจะทำให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบได้ค่ะ เคล็ดลับที่หก ในช่วงแรกๆของการเจาะหูใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงการเหงื่อออกมากๆ หรือการออกกำลังกายหนักๆนะคะ เนื่องจากเหงื่อของเราเนี่ยจะทำให้โลหะในเครื่องประดับปลดปล่อยออกมาได้มากขึ้น สำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายและบอบบางเนี่ยจะมีอาการแพ้ได้ค่ะ เคล็ดลับที่เจ็ด พยายามทำให้แผลแห้งอยู่เสมอ ภายหลังจากการอาบน้ำสระผมแล้ว เราควรที่จะซับแผลเบาๆให้แห้งสนิทด้วยค่ะ เคล็ดลับที่แปด สำหรับแผลเจาะหูมาใหม่ๆ ที่เน้นมากๆเลยนะคะ คือเรื่องความสะอาดค่ะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะสัมผัสบริเวณแผลหรือจับต่างหูนะคะ ควรล้างและฟอกมือให้สะอาดก่อนเสมอค่ะ และสุดท้ายนะคะ เมื่อแผลแห้งดีประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ เราสามารถเปลี่ยนต่างหูคู่ใหม่ได้ โดยคู่ที่สองนะคะ ควรจะเป็นต่างหูที่มีรายงานการแพ้น้อยๆ เป็นโลหะในกลุ่มเครื่องมือแพทย์อย่างเช่นไทเทเนียม Surgical Stainless Steel หรือเงินแท้ทองแท้เป็นต้นค่ะ เพียงเท่านี้แผลเจาะหูของเราก็จะสะอาดหายเร็ว พร้อมที่จะให้สาวๆเปลี่ยนต่างหูสวยๆคู่ใหม่ๆได้ทุกวันแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่ง Nantich Jewelry Channel ไว้เลยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากหมอค่ะ